สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดนะครับจอห์นเมอร์เทอร์นะครับจะนัดคุยเรื่องส่วนตัวของอาเดรียง ราบิโอนะครับ อาเดรียง ราบิโอครับตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักเลยนะครับแต่ว่ากระแสแฟนบอลเนี่ยไม่ต้องการที่จะดึงตัวเขาเข้ามานะครับ เพราะว่าคุณแม่ของเขาจะสร้างความวุ่นวายให้กับทีมนั่นเองแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่สนใจนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นพยายามที่จะดึงราบิโอเข้าสู่ทีมให้ได้ล่าสุดนะครับฟาบิโอโรมาโน่ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้จอห์นเมอร์เทอร์นะครับได้นัดเจอกับคุณแม่ของอาเดรียง ราบิโอเรียบร้อยแล้วและจอห์นเมอร์เทอร์นะครับจะบินไปเจรจาเองเลยนะครับเรื่องหลักๆมันก็มีเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าไม่สามารถตกลงกันได้ทางฟาบิซิโอโรมาโน่ครับได้ยืนยันว่าทางสโมสรจูเวนตุสนะครับต้นสังกัดของราบิโอนี่ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดและสามารถตกลงค่าตัวกันได้แล้วนะครับที่ สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ สิบสี่ ล้านปอนด์และที่ตกลงกันไม่ได้ก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับ เนื่องจากนักเตะเองต้องการอัพค่าเหนื่อยของตัวเองพอสมควรโดยราบิโอนะครับอยู่ที่จูเวนตุสรับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหลายสื่อรายงานออกมาไม่ค่อยตรงกันนะครับโดยจำนวนเงินที่ราบิโอเรียกร้องไปนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์มันก็เลยทำให้ไม่สามารถตกลงค่าเหนื่อยกันได้และจอห์นเมอร์เทอร์นะครับก็ต้องบินไปคุยด้วยตัวเองก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วย